สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ กลับมาพบกับกี้อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันตรงนี้ว่าครีมรักษาหลุมสิวได้จริงหรือเปล่านะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม เตรียมรอชมได้เลยค่ะในวิดีโอนี้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเข้าใจกันก่อนว่าหลุมสิวคืออะไรนะคะกี้ได้ทำคลิปวิดีโอหลุมสิว 101 นะคะ วิชาหลุมสิวนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลย เดี๋ยวกี้จะขึ้นไว้ข้างบนนะคะ หลุมสิวมันคือผังผืดนะคะ มันเป็นผังผืดที่ยึดเอาไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทาครีมมันจะช่วยได้ไหมนะคะ ตอนนี้กี้ก็ไป search ในเน็ตดูใช่ปะ เราเห็นมานานแล้วแหละเกี่ยวกับว่าครีมเนาะ ในการครีมทารักษาหลุมสิวนะคะ ครีมถ้ามีอันล่าสุดเมื่อหลายปีก่อน 4-5 ปีก่อนมั้ง ก็จะมีอันหนึ่งของเกาหลีที่เป็นครีมที่ทาไปแล้วมีเข็มฝังอยู่ข้างในเล็กๆ จะเกิดจาก อะไรนะ อะไรผักของเขาอะ เอานวัตกรรมของเขาอะ ที่ทาแล้วปุ๊บจะรู้สึกว่ายิบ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 ช่วยหลุมสิว ก็หายไปแล้ว ไม่มีแล้ว เห็นไหม มันไม่มีแล้ว มันคือหายไปเลย นวัตกรรมที่เขาทำมา อันนี้น่าชื่นชม อันนี้เห็นด้วย นวัตกรรมดี แต่ว่า เน้นไปที่การรักษาหลุมสิว ให้คนรีวิวเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วมันก็ไปแล้ว ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ผลนะคะ หรือแม้ว่า บางคน บอกว่าครีมรักษาหลุมสิวใช้แล้วแบบหน้าดีขึ้น ฟังให้ดีนะ ไปดูซิว่าส่วนผสมมีอะไร นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการผัดเซลล์ผิวนะคะปะมันจะเป็นการผัดเซลล์ผิว พอหน้าบางลงปุ๊บ เฮ้ย หลุมสิวตื้นขึ้นปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้ามันบางลง มันเป็นการผัดเซลล์ผิวออกไป เข้าใจปะ หลุมสิวอะ มันเป็นผังผืด แล้วเพื่อนๆคิดว่าครีม ตัดผังผืดได้งั้นเหรอ ได้ไหม ไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะ นึกออกปะ ครีมทาหน้าธรรมดาตัดผังผืดได้เหรอ ที่มันดูแบบว่า มันดูแบบหลุมสิวดูตื้นขึ้นน่ะ เพราะมันคือความบางของหน้าคุณที่มันแบบความแข็งแรงอ่ะ มันหายไป มันหน้ามันบางลง มันก็เลยทำให้ดูแบบ เอ้ย หลุมสิวตื้นขึ้นอะไรเงี้ย นึกออกปะ ลองไปดู แล้วเพื่อนๆหลายคนจะมีแบบมีครีมแบบ2กระปุก ครีม2สีอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองอ่ะ ที่ขายตามเน็ตอ่ะ อย.อยู่ไหน อย.อยู่ไหน ใช้อะไรบนหน้าเพื่อนๆไม่ห่วงอย.เลยเหรอ อย.หน่อยไหม อย.ไม่มี แต่ว่าเพื่อนๆก็ทา ครีมทาคู่กัน แต่ก็ทา แล้วก็แบบ นึกออกป่ะคะแต่ว่าคนที่มีหลุมสิวอ่ะ อันนี้ที่พูดเลยนะจากประสบการณ์นะ นี่เข้าสู่ปีที่8ของการรักษาหลุมสิวแล้วเนาะ การใช้ ครีมเปล่าๆมันไม่สามารถที่จะไปตัดผังผืดออกได้ แล้วคนที่มีหลุมสิวเต็มหน้า หน้าบาง หน้าเป็นฝ้า ได้มาเป็นของแถมจากการทาครีมผลัดเซลล์ผิวพวกนั้น นึกออกปะ บางคนก็ไปใช้กรดก็ค่อนข้างจะแรงมากนะคะ บางคนแบบใช้นิดนึงโชคดีอารมณ์สิว 2-3 หลุมอะไรเงี้ยดีอะไรเงี้ย บางคนใช้มากเกินไปใช้แรงเกินไปก็ปัญหาก็ตามมามากๆนะคะ ก็กี้เข้าใจแหละ เพราะว่าหลายคนมันคิดว่าอุ๊ย ไปเลเซอร์ก็แพง จะมารักษาหลุมสิวด้วยเข็มก็เฮ้ยอันตราย ไม่มีเวลาพักนะ อุ๊ยกลัวเลือดค่ะ ไม่อยากเลยค่ะ กลัวเลือดค่ะ อะไรอย่างเงี้ยหรอปะ แต่แบบคุณไม่กลัวใช้ครีม โอเค 900 1,500 อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ ไม่มีอย.อะไรก็ไม่รู้ แต้มทาหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบโอเค เพราะว่าคุณ กลัวเจ็บ กลัวเสียเงินเยอะ แต่คุณลืมนึกไปว่าราคาแค่นั้นน่ะ กับผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ในด้านที่แย่มากๆเกิดขึ้นกับคุณ อย่างเช่น หน้าลอกดำเป็นฝ้า เกิดการอักเสบบนผิว นึกออกปะ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ดังนั้น คนที่คิดว่าการรักษาหลุมสิวด้วยแค่การทาครีมแล้วตื้นขึ้นอันเนี้ย คิดให้หนัก เอาความจริงมาพูดว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมวะ มันมีความเป็นไปได้ไหมกับการทาครีมเหมือนแบบว่าอะไรนะ ทาครีมลดความอ้วน ทาครีม burn fat อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกร้อนๆ มันรู้สึกแบบ ผอมแน่เลยค่ะอะไรเงี้ย มันใช่หรือเปล่า เราก็ต้องมาดูตรงนี้ว่าการรักษาหลุมสิวเอาตรงๆง่ายๆแหละ แบบ เราเป็นคนชอบแบบ เอาตรงเอาผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เอามาแบบ ยังไงอะ การรักษาหลุมสิวด้วยเข็มนะฮะ เอาง่ายๆ การรักษาหลุมสิวด้วยเข็ม หลุมสิวเป็นผังผืดเนาะ ยึดไว้ เข็มเข้าไปปุ๊บ ตัดผังผืด แยกออกจากกัน ร่างกายเกิดการซ่อมแซม เกิดการสร้างคอลลาเจนเอลาสติน ทำให้หลุมสิวที่อยู่นี่ปุ๊บ ตื้นขึ้น ทำไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งตื้น ยิ่งตื้น ยิ่งตื้น นึกออกปะ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่มาพูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะแบบโอ๊ยมารักษาหลุมสิวอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไประวังเอา ไประวัง เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องมารักษาหลุมสิวกับกี้ก็ได้ ไปเลือกที่ทุกคนต้องการ แต่ว่านึกถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าเอาราคาถูกเป็นหลักเลย ไม่ใช่แบบว่าก็เอาสบายๆ ไม่ต้องพักหน้าทาครีมได้เลยอะไรเงี้ย นึกออกปะ แบบนั้นมันก็ คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นหรือคำนึงถึงความเป็นจริงด้วยนึกออกปะ แต่ส่วนตัวแล้วที่ไปดูมาเนี่ยก็ยัง เป็นห่วงเรื่องอย.คือไม่มีอย.เลย ไม่มีอย.เลย แล้วก็ สรุปนะคะจากประสบการณ์รักษาหลุมสิว 8 ปีนะคะเข้าสู่ปีที่ 8 เนี่ยกับลูกค้าตลอด 7 ปีเต็มที่ผ่านมา 8 ปีเนี่ยที่ผ่านมาที่มาเล่าให้กี้ฟังนะคะการทาครีมเพื่อรักษาหลุมสิว ไม่ได้ผลจริง นะคะคนที่เขาไปใช้มาไม่ได้ผลจริงโอเคไหมแล้วถ้ายิ่งอยู่มีหน้าแบบหลุมสิวแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการการรักษาแบบจริงๆจังๆนะคะแบบจะเลก็ได้จะสับก็ได้หรือว่าจะไปลงเข็มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหมาะกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาหลุมสิวแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเนาะถ้าใครคิดอยู่ว่าจะไปรักษาหลุมสิวด้วยการทาครีมก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะฉุดแล้วดึงสติของคุณได้นะคะไม่ให้ไปทำอะไรที่มันอันตรายกี้ยังคงนึกถึงความปลอดภัยของคนใช้ของตัวคุณเอง เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะว่าอยากให้มีผิวที่ดีอย่างปลอดภัยกี้ก็หวังว่านะคะในวิดีโอนี้นะคะคงทำให้เพื่อนๆจะพอเข้าใจได้อยู่บ้างว่ากี้ต้องการสื่ออะไรเพราะว่า กี้ อยากจะ ห่วงคุณห่วงความเป็นปลอดภัยของคุณนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการรักษาหลุมสิวไม่ว่าวิธีใดก็ตามขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย